สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมากินข้าวต้มมัดเนาะจ้า ว่าสิให้เป็นข้าวต้มหัวหงอก พอดีมาเที่ยว ก็เลยลืมเอาบักพร้าวมาเนาะจ้า พิมพ์ก็สิมาเล่าเรื่องหมูนำเนาะจ้า เรื่องหมูหันเด้อจ้าพี่น้อง พิมพ์ตัดเสียงออกเนาะจ้า พ่อใหญ่ลาวเปิดโทรทัศน์ หน้าตาก็สิเป็นสีเศร้าๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้า มื้อนี้เสพข่าวหลายข่าวโพดเนาะจ้าพี่น้อง เทิงกินเทิงเฮ็ดหน้าซ้อยม้อยเนาะจ้า ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะจ้า แต่ว่าข้าวต้มก็แซ่บอยู่เนาะจ้า ข้าวต้มมัดเนาะจ้า ข้าวต้มมัดนี่พิมพ์กะใช้บ่มีใบตองเด้อจ้า ข้าวต้มเอาแผ่นวางขนมนะจ้า ในเตาอบนะจ้า มาห่อ แต่ว่าพิมพ์ก็สิใช้เป็นแผ่นฟอยล์เนาะจ้า โอบ เพื่อว่าบ่ให้น้ำเขาเข้าเนาะจ้า เฮ็ดแบบนี้เหนียวนุ่มดีดีจ้าพี่น้อง ล้างข้าวสารแล้วก็ใส่เกลือ แล้วเราก็มีบักถั่วเนาะจ้า ถั่วพิมพ์ใช้เป็นถั่วแดง แช่น้ำไว้จัก 6-7 ชั่วโมงเนาะจ้า หรือข้ามคืนก็ได้เนาะจ้า เอามาห่อแบบบ้านเฮาเนาะจ้า แต่ว่าพิมพ์อยู่ต่างแดน พิมพ์บ่ได้ใส่ใบตองเนาะจ้า ความอยาก เฮาเป็นคนไทย เฮาก็อยากกินอาหารรสชาติขนมข้าวต้มแบบของคนไทยอยู่เนาะจ้า อยู่ไสก็บ่ลืมบ้านเกิดเนาะจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินแซ่บๆนำกันเนาะจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมพิมพ์เด้อจ้าพี่น้อง การที่เฮาสิกินอาหารหรือว่ารับประทานอาหารเนาะจ้า ลงไปในร่างกายของเฮาเนาะจ้า พยายามอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าเศร้าเนาะจ้า เฮาก็สิได้รับสารอาหารเต็มที่เนาะจ้า อันนี้ก็ฟังมาเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง แต่ก่อนพิมพ์สิมากินข้าวต้มนี่ พิมพ์เสพข่าวหลายโพด เดี๋ยวไปฟังตอนท้ายคลิปเนาะจ้าพี่น้องว่าข่าวหยังเนาะจ้า คืองึดเจ้าของหลาย พิมพ์สิมาเว้าเรื่องหมูหันก่อนเนาะจ้า สำหรับผู้ใดที่บ่กินหมูก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็สิมาเว้าเรื่องหมูหันเนาะจ้า กินไปเว้าไปเนาะจ้า คลิปนี้ พิมพ์เคยเว้าว่าพิมพ์อยากกินหมูหันเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าสู่พ่อใหญ่ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินหมูหัน คิดอยากกินหมูหันเนาะจ้ะ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า ถ้าอยากกินหมูหันก็กินได้เนาะจ้ะ แต่ว่าต้องมีจัก200คนจ้ะพี่น้อง จั่งสิเป็นตากินเนาะจ้ะ เพิ่นว่า พิมพ์ก็เลยว่า เอ้า ชาตินี้มันสิได้กินบ่หมูหันเนาะจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า หมูหันมันต้องมีหลายคนจั่งสิเป็นตาซื้อมากิน โอ้ย ถ้าแม่นบ้านเฮา เฮาก็สิเว้าประมาณว่าเป็นงานจัดงานเนาะจ้ะ คันสิมีฮอด200คนปานนั้นจั่งสิได้กินหมูหัน ตามที่พิมพ์เคยเฮ็ดงานอยู่แถวกรุงเทพฯเนาะจ้ะ ไปเห็นหมูหัน หมูหันบ้านเฮาก็โตบ่ใหญ่เนาะจ้ะ โตน้อยๆ โตก็สิประมาณลูกหมูเนาะจ้ะ โตเท่าๆ โตจักโลล่ะพี่น้อง 9 โล 10 โลหรือจั่งใดเนาะจ้ะ มันมีหลายรุ่นหลายขนาดเนาะจ้ะ เห็นแล้วเพิ่นย่างออกมาก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ พิมพ์ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง พอไปเห็นคลิปของคนหนึ่งเนาะจ้ะ อยู่ในช่องคือกันเนาะจ้ะ พิมพ์ไปเบิ่งมา เพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวอิหยังเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเลยไปเว้าเรื่องหมูหันเนาะจ้ะ พิมพ์ไปเห็นหมูหัน โอ้ย หมูหัน ส่ำพอพ่อใหญ่ว่า ต้องมีจัก200คนจั่งสิได้กินหมูหัน เพราะว่าหมูมันโตใหญ่อีแท้เนาะจ้ะ จะย่างเฮ็ดขากางจ่างออกเนาะจ้ะ ตามในภาพเนาะจ้ะ ตามที่เคยเห็นเขาเจ้าย่างหมูเนาะจ้ะ เขาเจ้าย่างหมูทั้งโต หมูใหญ่ๆเนาะจ้ะ หมูก็สิบ่ พิมพ์ก็กะบ่ถูกเนาะจ้ะ ก็สิบ่200 300โลพู้นบ่พี่น้อง หมูหันที่ว่าจั่งสิได้กินนี่เนาะจ้ะ มีจัก200คนจั่งสิเป็นตาได้กิน ฟังแล้วก็เป็นตาอยากหัวเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็คิดว่าสิเป็นหมูคือบ้านเฮาเนาะจ้ะ ตามที่พิมพ์เคยเห็น มันก็เห็นแต่หมูโตน้อยๆเนาะจ้ะ หรือว่าก็สิมีหมูโตใหญ่แล้วแต่สิสั่งเอา พิมพ์ก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะ พิมพ์เคยเห็นตั้งแต่หมูโตน้อยๆเนาะจ้ะ ลูกหมูเขาเจ้าเอามาหันเนาะจ้ะ เฮาก็สามารถซื้อกินได้จ้ะพี่น้อง เว้าแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิมาเว้าต่อเนาะจ้ะว่า ก่อนสิมากินข้าวต้มมัดนี่คือจั่ง เป็นหน้าเศร้าๆเนาะจ้ะ เศร้ากับข่าวอันเกี่ยวกับพวกอันเขาเจ้าเป็นดาราเนาะจ้ะ คบกันมาหลายปี สุดท้ายก็เลิกกันเนาะจ้ะ ปกติพิมพ์ก็สิบ่ได้สนใจเกี่ยวกับข่าวพวกอันดาราพอปานใดเนาะจ้ะ แต่ว่าสองคนนี้พิมพ์รู้สึกว่าชอบเนาะจ้ะ ส่วนมากก็สิชอบผู้ชายเนาะจ้ะ เคยเบิ่งเขาเจ้าแต่สมัยเบิ่งโทรทัศน์บ่อยๆเนาะจ้ะ ก็เลยว่า โอ้ย คนเฮาก็มีความสุขความทุกข์กันทุกคนเนาะจ้ะ โศกเศร้า บ่แม่นว่าสิมีแต่สุข หรือว่าบ่แม่นว่าสิมีแต่ทุกข์ สุขกับทุกข์ก็สิอยู่รวมกันเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาไปแล้ว เฮาก็ยังคิดสงสารเนาะจ้ะ คำว่าสงสาร ก็เลยเศร้านำเขาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็มาเว้าว่าเจ้าของเศร้า เป็นหยังมากินข้าวต้มคือหน้าเศร้าแท้ ก็ย้อนเรื่องนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พิมพ์นั่งอ่านคอมเมนต์วิดีโอช็อตสั้นเนาะจ้ะ ของเรื่องนี้เนาะจ้ะ ประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมงเนาะจ้ะ ความเศร้าก็เลยซึมซับเข้ามาในร่างกายหลายโพดเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าหาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เศร้าจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ ที่มีมาให้กันตลอดนะจ๊ะ พ้อกันมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า